วันนี้ป้าก็จะไปดักดูโลมาอีกค่ะ เมื่อวานมาทีหนึ่งแล้ว เขาไม่มา วันนี้ก็จะไปอีกรอบหนึ่ง ก็เวลาเดิมค่ะ ตอนนี้ก็5 โมงกว่า แดดกำลังร้อนมากเลย แต่ถ้าไม่มาตอนนี้นะคะ ถ้ามันรอให้เย็นกว่านี้ คนมาตกปลาเยอะนะ เขาก็จะไม่มาให้เราเห็น ก็เลยต้องยอมตากแดดร้อนๆมาหน่อย เพื่อน้องโลมา ยอมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่สะพานนะคะ สะพานนี่เป็นสะพานเขาเรียกว่าอะไรท่าเรือ ท่าเรือสำหรับตกปลาสำหรับ fishing นะคะ ก็ ตอนนี้มันเป็นสะพานร้างนะเขาไม่ได้ใช้ เขาก็ไม่ให้คนขึ้นไปนะ แต่ว่า วันนี้จะ ถ้ามองซ้ายมองขวาแล้ว ไม่มีตำรวจแถวนี้ก็จะปีนขึ้นไป อยากถ่ายรูป น้องโลมาใกล้ๆวันนี้ก็มาฝูงใหญ่อะ ป้าก็ไม่กล้าขึ้นไปกลัว แต่วันนี้ ตั้งใจว่า เดี๋ยวจะไป ภาวนาให้เขามา จะตัดสินใจขึ้นไปบนสะพาน แล้วก็ถ่ายรูปน้องโลมาค่ะ เรามาลุ้นกันซิว่าวันนี้น้องโลมาจะมาไหม เพียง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  เมื่อวานก็เพียงเพียงทิ้งนะวันนี้ก็เพียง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  มาทีนึงเถอะ Hi dolphin เห็นไหมคะเพื่อนๆ น้องโลมาสองตัวดำผุดดำว่ายอยู่ตรงนี้ น่ารักมากเลยค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบมีความสุขมากเลยค่ะ และก็ถือว่าเป็นโชคดีมากเลยที่เจอน้องโลมาฝูงนี้นะคะ เขามีไม่ต่ำกว่า 6 ตัวแน่นอนเลยค่ะ เพราะป้าเจี๊ยบสังเกตว่าเขาว่ายน้ำผลุบตรงนู้นโผล่ตรงนี้กันสนุกสนานเลยค่ะ และเหมือนนกรู้นะคะว่ามีคนแอบมาถ่ายรูป เขาก็จะมาเล่นน้ำทางฝั่งที่กล้องมันย้อนแสงนะคะ ทำให้แสงเงาเนี่ยไม่ค่อยจะชัดเจนเลยค่ะ และเราก็ไม่รู้นะคะว่าเขาจะไปโผล่บริเวณไหน เพราะเขาดำอยู่ใต้น้ำตอนหลังเนี่ยป้าเจี๊ยบมาจับสังเกตว่าเวลาเขาจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเนี่ยมันจะมีเสียงดังฟุบขึ้นมาค่ะ เหมือนกับเขาสูดเอาอากาศหรือว่าฮุบน้ำอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ เสียงดังมากเลยนะคะ มีน้องโลมาบางตัวนะคะเขาใจกล้ามากเลยค่ะเขาว่ายมาจนชิดขอบสะพานเลยนะคะ แต่อยู่ในจุดที่มุมกล้องเนี่ยจับไม่ถึงค่ะ แต่ป้าเจี๊ยบได้ยินเสียงเขาหายใจพลึบพลึบพลึบอยู่ใต้สะพานนะคะ ป้าเจี๊ยบก็ไม่กล้าออกมายืนถ่ายรูปบริเวณที่โล่งแจ้งนะคะ เพราะป้าเจี๊ยบกลัวตำรวจสายตรวจเขาจะขับรถผ่านมาเห็นเข้าค่ะ คราวที่แล้วป้าเจี๊ยบก็โดนตำรวจเรียกไปทีนึงแล้วค่ะ คราวนี้ก็เลยต้องระมัดระวังตัวนะคะ ก็แอบอยู่ตามเสาไฟฟ้าค่ะ พยายามนั่งชิดเสาไฟฟ้าให้มากที่สุดเลยนะคะ ทำตัวเหมือนแมวขโมยมากเลยค่ะ เพื่อที่จะจับภาพโลมามาให้ได้มากที่สุดค่ะ แต่แค่นี้ป้าเจี๊ยบก็อิ่มเอมใจแล้วค่ะ คืนนี้กลับไปนอนหลับฝันดีค่ะ ค่ำนี้ป้าเจี๊ยบจะพาเพื่อนๆไปปาร์ตี้ปูกันค่ะ
นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้
วันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนนะคะ
จับปู นี่เลยจับปูนี่
เราก็จะกินปูกันค่ะ ปูเหล่านี้เป็นปูที่เราจับได้เองนะคะและเพื่อนก็จะทำอาหารพิเศษมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ
เพื่อนก็ซื้อให้ตอนวันเกิดนี่นะ
เขาบอกว่า ชื่อทามาเลต
And then this is the corn or
ค่ะ ทำมาจากข้าวโพดแล้วก็แป้งแล้วก็ ไก่นะคะ
chicken and hot spices in this one.
แล้วก็ ห่อด้วยเปลือกข้าวโพดค่ะ
So I know you'll like this.
กิน ไปกินมานะคะ อารมณ์ คล้ายๆกินทอดมัน
And then we'll just go ahead and heat that up.
ข้าวโพดค่ะ แต่ยังว่านะคะเราคนไทยคุ้นชินกับอาหารรสจัด พอมาเจออาหาร ฝรั่งรสชาติจืดๆ
I'll heat this up and then you can have some too.
จะหวานก็ไม่หวานจะเค็มก็ไม่เค็มเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะคะป้าเจี๊ยบเนี่ยหมายตาปูจานนี้มากกว่าค่ะ แล้วก็แอบเหลน้ำสีสวยๆในขวดนั่นนะคะ
You put a little water. What, babe? Yeah, it's just on that one. And that's how you eat it. It's called tamales. That's a Spanish meal.
There you go.
Spanish.
Babe, take this so I can heat more up.
Okay.
เนี่ย smell corn too much like dessert
Like dessert.
เริ่มเจ็บ ทำจากข้าวโพด แล้วก็แป้งแล้วก็
There.
ไก่ผสมกับ ซอสพริกออกมาจะเป็นแบบนี้ แกะออกมาก็จะเป็นแบบหน้าตาแบบนี้ กินกับ sour cream ส่วนนี้ก็จะเป็น corn แบบ ข้าวโพด flour chicken แต่ว่าไม่เผ็ดก็จะออกหวานหวานรสชาติจะออกหวานหวานเป็นอาหารแบบ Spanish
Which is really good.
Right.
And then the corn one. The corn was like a dessert. You just sweet corn.
ตัวเมีย
Really?
เดี๋ยวโชว์ตัวจริงดิเดี๋ยวโชว์ตัวผู้ก่อนนี่ตัวใหญ่
Really,
No, I'm good.
มาก
No, but you gotta try it before you leave.
Okay, I'm gonna try it.
ตัวผู้
You know, tomorrow they having the Fleet Reserve
แต่เราจะกินตัวนี้
and the VFW. They having a dedication for the wall. They got a wall over there at the Fleet Reserve. Food, y'all. 2 o'clock
Where's that at?
At the Fleet Reserve.
I don't know.
You don't know where that's at? Okay, when you
อ๋อ
Walmart and then that little car bumper thing.
Oh, by the food, The food track.
Fun track. Fun Tracker, right. Okay, so Walmart Fun Tracker, and then you go down a little further, I think it's like a little church, and then a little further is a jumping trampoline.
Okay, a trampoline.
Right next to that is the Fleet Reserve for the Navy and Marine Corps.
Okay.
So it's another little bar, basically. <laughs> So anyway, I don't know what food they serve, but come out, I don't think it's fish.
2 o'clock, 2 o'clock,
Uh-huh.
2 o'clock.
Yeah, 2 o'clock.
ดู
You can dress up or not dress up. They having like guns out.
My crab.
ค่ำคืนนี้ถือเป็นค่ำคืนที่พิเศษสุดสำหรับป้าเจี๊ยบอีกคืนหนึ่งค่ะ นอกจากป้าเจี๊ยบจะเจอน้องโลมาสมใจปรารถนาแล้วป้าเจี๊ยบก็ยังได้อิ่มอร่อยกับอาหารที่ป้าเจี๊ยบชื่นชอบ กินกับคนที่รู้ใจป้าเจี๊ยบพบเพื่อนสองคนสามีภรรยานี้ที่อเมริกาค่ะ และเราก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกัน การที่เรามีเพื่อนที่ดี มีมิตรภาพที่ดีเนี่ยถือเป็นของขวัญที่พิเศษสุดนะคะ ทั้งสองคนสามีภรรยาสอนป้าเจี๊ยบหลาย ๆ สิ่งเกี่ยวกับการดำรงชีวิตในอเมริกา ซึ่งป้าเจี๊ยบรู้สึกขอบคุณเขามากเลยค่ะ และป้าเจี๊ยบก็โชคดีมากนะคะ ที่ได้พบเพื่อน ๆ ในช่อง YouTube ที่เข้ามาติดตาม และเข้ามาพูดคุยกับป้าเจี๊ยบในคอมเมนต์ค่ะป้าเจี๊ยบก็ขอฝากช่องเล็ก ๆ เมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U.S.A ไว้กับเพื่อน ๆ ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U.S.A ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย